สวัสดีสบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวลาวพลัดถิ่นจ้า มาจ้า มื้อนี้เฮาสิมาพาแกงเห็ดเลยจ้าพี่น้อง แกงเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้งดง ชาวบ้านเอิ้นเห็ดผึ้งดงเลยจ้ะ นี่เห็ดดำๆ มาเลยพี่น้อง สั่งซื้อมาจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาแกงจ้ะ ขั้นตอนแรกก็คือเฮามาตัดขามันก่อนเลยจ้ะพี่น้อง เขาให้มาแบบนี้เลยนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ป๊าดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกงามๆ เลยจ้ะ มาจ้ะ มื้อนี้สิมาแกงเห็ดเลยจ้า มาจ้ะ ตัดตีนเห็ดกันจ้ะพี่น้อง ปาดตีนมัน โอ้โห ดอกโคตรใหญ่เลย นี่ โอ้ แน่นตึงๆ ได้กินของแซ่บนะจ้ะมื้อนี้ ของมักเลยจ้า ของโปรด เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาแต่เมื่อวานนี่พุ้นละบ่มา ทางบ้านก็เมิดมื้อ เพิ่งได้มามื้อนี้จ้ะ สองมื้อเต็มๆ สั่งเข้ามา นี่ปาดตีนมันออกเนาะ เดี๋ยวสิไปล้าง เดี๋ยวปาดตีนแล้ว สิไปล้างนะพี่น้อง ล้างแล้วก็เดี๋ยวสิมาแกง แกงใส่ผักอีตู่จ้า มีผักอีตู่มื้อนี้จ้ะ แกงใส่ผักอีตู่พี่น้องเอ้ย นี่ว้าว บ่ได้กินหลายปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดอันนี้นะ โอ้ย น้ำลายไหลเด้ บ่ทันได้แกง น้ำลายไหลก่อนเลย ว้าว เดี๋ยวไปเบิ่งกันตัดตีนแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ล้างมาแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย แกงแซ่บๆ แล้วมื้อนี้จ้ะ เดี๋ยวสิมาผ่าแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ นี่ เดี๋ยวผ่าแล้ว แล้วสิเอาไปต้มเย็นน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ต้มเทน้ำทิ้งไปก่อนจ้า อร่อยแน่นอน เฮ้ย บ่ได้กินนานมากแล้ว บ่ได้กินโดนโดนพี่น้อง จะลืมรสชาติแล้ว เห็ดเนี่ยจะเป็นอะไรบุ แซ่บแน่งานนี้ เห็ดผึ้งดง เห็ดผึ้งดำ หรือว่าเห็ดตับเต่า เห็ดหยังก็ได้แล้วแต่สิเอิ้น เพราะว่าแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันพี่น้อง เห็ดอันนี้ แซ่บเด้ ดอกหนึ่งเนี่ย โอ้ย ถ้ามันบานใหญ่ๆ บ่ให้เว้า ถ้าแบบพื้นที่มันสมบูรณ์นะ ธรรมชาติ ตามธรรมชาตินะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดที่เขาปลูก นี่จ้ะ เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อย โคตรหลายเลยจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปต้มนะจ๊ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปต้มกันจ้า นี่จ้ะพี่น้อง หลังจากที่ว่าต้มแล้วเรียบร้อย ใส่ประมาณนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวใส่บักพริก ใส่นั่นแหละ สิแกงเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ใส่บักพริก ใส่เกลือ ปลาแดก แป้งนัวแล้วจ้ะ เป็นใบๆ นี่คือใบมะขามเลยจ้ะพี่น้อง แช่ช่องฟรีซไว้จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนฟดจ้ะ นี่หม้อฟดเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ซิมแล้วเรียบร้อยจ้ะ พอดีเลยจ้ะ เกลือ ปลาแดก แป้งนัวครบ อันนี้ก็ใส่แมงลักหรือว่าผักอีตู่จ้ะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นที่อันเสร็จสิ้น เป็นที่อันเรียบร้อยจ้า มาเลยจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้องจ้า ตอนกินบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อจ้า เวลาบ่มีจ้า บ่ว่างจ้า ก็อย่าลืมนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องสาวลาวพลัดถิ่นนะจ๊ะ ขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปที่ให้กำลังใจนะคะ อยู่ด้วยกันไปนานๆ นะจ๊ะเด้อ ขอบคุณมากๆ จ้ะ ขอบใจหลายๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ไปเลยจ้ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า